ครับ สวัสดีครับ ผมเสกสรรอ.ขวัญเมืองครับ มีรายการชก วันลุมพินี สิบสี่ครับผม แล้วก็เจอกับชอนยอนเคนซี่ครับผม ผมก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้กลับมาชกวันลุมพินี ครับเป็นครั้งที่สามครับ ก็ดีใจแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านครับที่แบบสนับสนุนผมให้กลับมาชก วันลุมพินีเป็นครั้งที่สามเนี่ยครับ ก็ไม่ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากเลยครับผมก็แบบสบายๆเลยครับ ก็ไม่ไม่ได้กังวลอะไรครับผมแค่แบบเราขึ้นไปสังเวียนแล้วทำให้เต็มที่ครับผม ก็เราก็เคยผ่านจุดๆนี้มาเยอะแล้วครับ ไม่ได้กังวลไม่ได้กดวันไม่ได้กดดันอะไรครับ ก็ไฟนี้ก็เต็มที่แน่นอนครับ อาวุธเด็ดก็เหมือนเดิมครับ เดินบู๊ดุดันเหมือนเดิมครับ ก็ออกอาวุธออกไปเรื่อยๆครับผม ออกอะไรแบบโชว์แม่โชว์แม่ไม้มวยไทยที่โชว์ได้ก็อยากโชว์ให้พี่น้องแฟนมวยดูครับผมก็เต็มที่แน่นอนครับ ผมก็ไม่ได้หนักใจอะไรครับ ก็แบบสำหรับผมก็เราเราเคยผ่านจุดๆนี้มาเยอะแล้ว เราแบบชินแล้วครับผม ก็ก็คาดหวังอยู่เหมือนกันครับผมก็ ก็ได้มารับเป็นครั้งที่สามนี่ ผมว่ามันมันมันสุดยอดมากครับผมก็เราเคยได้มาสองครั้งแล้ว นี่ถ้าได้เป็นครั้งที่สามก็จะแฮตทริกเลยครับ ก็ไฟนี้ก็จะแบบชกให้เต็มที่ชกให้ดูเดือดครับผมก็อยู่ที่แบบ โปรโมเตอร์ครับผมอยู่อยู่ที่เขาจะดุลดุลพินิจของโปรโมเตอร์ว่า จะให้โบนัสเราหรือไม่แต่ว่าวันนั้นนะ ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วก็ชกให้สนุกดูเดือดครับ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องแฟนหมัดมวยครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ก็ผมอยากเชิญชวนพี่น้องแฟนมวยทุกคนช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมด้วยครับวันลุมพินี สิบสี่ ครับที่สนามมวยลุมพินีครับก็อยากให้พี่น้องแฟนมวยเชิญชมทางช่องเจ็ด เอส ดี กดหมายเลข สามสิบห้า สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป อย่าลืมช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ